มาส่องช่วงล่าง New Camry กันครับ เจ้าของฉายานิ่งเงียบหนึบมาดูกันครับว่าพ่นกันสนิมสูตรเก็บเสียงจะมาเติมเต็มส่วนไหนมาชมกันครับ เดี๋ยวเรามาดูใต้ท้องกันก่อนเลยที่บอกว่าดีกว่ารุ่นอื่นๆเนี่ยดีกว่ายังไงเดี๋ยวมาดูกันครับมาแนวตะเข็บที่เขาซีนมาตรงนี้นะครับเก็บงานสวยมากนะครับก็อาจจะมีแหลมมาบ้างนิดหน่อยแต่โดยรวมถือว่าดีกว่ารุ่นอื่นๆนะครับดีกว่าไม่ไม่พูดถึงยี่ห้อรถดีกว่าก็สวยครับเก็บงานมาสวยตรงนี้ก็จะเป็นแดมเหมือนกันนะครับแต่เขาจะทำมาให้แค่รอยตะเข็บนะครับรอยต่อของตัวชิ้นงานแต่ไม่เป็นไรพ่นกันสนิมสูตรเก็บเสียงของเราเราจะทำตัวเนี้ยตัวแดมเนี่ยให้เต็มพื้นที่นะครับแล้วก็พ่นกันสนิมลงไปอีกชั้นหนึ่งนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับว่ามีสนิมบ้างหรือไม่นะฮะมาดูที่ซุ้มล้อกันก่อนเลยนะครับนี่นะครับตรงบริเวณดุมล้อตรงนี้ก็จะมีบ้างนิดหน่อยนะครับอันนี้เป็นปกติของรถทุกรุ่นนะฮะส่วนที่เห็นอีกก็จะเป็นตรงนี้นะฮะก็จะมีหลุดร่อนบ้างนะครับตัวนี้ก็จะเคลียร์สนิมออกให้แล้วก็จะพ่นกันสนิมทับไปอีกชั้นหนึ่งนะครับเดี๋ยวมาดูตรงเก็บงานตรงซุ้มล้อกันนะครับ นี่ตัวนี้ก็แดมมาระดับหนึ่งนะครับแต่เราก็จะมาแดมให้ทั้งหมดให้เต็มพื้นที่นะครับจากที่ผมเคยไป test drive นะครับคัมรี่เนี่ยนะครับขับรถประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบถึงหนึ่งร้อยสี่สิบเนี่ยก็จะมีเสียงภายนอกเนี่ยเข้าไปรบกวนภายในห้องโดยสารนะครับสังเกตได้ว่าจะเข้ามาจากตรงซุ้มล้อนะครับแล้วก็ตรงบริเวณขอบประตูนะครับส่วนคนนั่งด้านหลังเนี่ยจะมีเสียงเข้าไปรบกวนเนี่ยจะเข้ามาจากตรงรอยต่อระหว่างช่องเก็บสัมภาระด้านหลังแล้วก็บริเวณห้องโดยสารนะฮะเดี๋ยวไปดูซุ้มหลังกันครับนี่ตรงนี้ก็มีอีกจุดหนึ่งนะฮะตรงดุมล้อเนี่ยตัวนี้ก็แดมมา ระดับหนึ่ง ตรงนี้ก็เสียงจะจะเข้าไปจะแดมให้เต็มซุ้มล้อแหละนะครับแล้วก็จะพ่นกันสนิมพ่นกันสนิมของเรารับประกันสิบปีนะครับตรวจเช็คทุกหกเดือนหรือหลุดร่อนอะไรอย่างนี้ก็พ่นเติมให้ใหม่เลยไม่มีค่าใช้จ่ายครับตรงนี้นะครับตรงช่องเก็บยางอะไหล่ตัวนี้ก็ไม่ได้แดมมานะฮะก็จะแดมแค่รอยตะเข็บรอยต่อนะครับส่วนรอยต่อของช่องเก็บสัมภาระด้านหลังจะอยู่ตรงนี้นะครับก็ทำมานิดหน่อยครับไม่เต็มไม่เต็มเดี๋ยวจะมาพ่นตรงนี้ให้เต็มนะครับให้เต็มทั้งหมดเลยตรงไหนพ่นได้พ่นทั้งหมดส่วนที่พ่นไม่ได้เนี่ยเราจะมีตัวพลาสติกซีลไว้นะครับเพื่อที่จะไม่ให้ตัวพ่นกันสนิมหรือตัวแดมของเราเนี่ยไปไปเลอะนะฮะช่วงล่างใต้ท้องของคัมรี่นะครับก็สังเกตได้ว่าก็จะทำมาเหมือนกันนะครับแทบจะทุกรุ่นเลยนะครับของรถ Honda ของอะไรก็ก็ตามแต่แทบจะทุกรุ่นแหละเขาจะทำแค่ตะเข็บอะไรพวกนี้แต่พ่นกันสนิมสูตรเก็บเสียงของเรานะครับเราจะพ่นถมเข้าไปเลยนะครับเอาง่ายๆเลยคือจะทำให้มันเต็มกว่าเดิมดีขึ้นกว่าเดิมนะครับในเรื่องของการกันเสียงแวดล้อมภายนอกเข้าไปรบกวนภายในห้องโดยสารครับเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนการทำงานกันนะครับว่าจะพ่นถมให้เต็มเนี่ยทำยังไงนะครับแล้วหลังจากพ่นซิก้าหกหกสองศูนย์เนี่ยจะสวยขนาดไหนนะฮะแต่ยังไม่จบเท่านี้นะครับคันนี้ full protection นะฮะเดี๋ยวจะมีการเคลือบเซรามิกแล้วก็ติดฟิล์มกันรอยแล้วก็ติดฟิล์มกรองแสงอีกนะฮะเดี๋ยวไปดูขั้นตอนแต่ละอย่างกันครับ